รอบนี้ห้ามเพิ่งกินเข้าหรอก ฝันไม่เถอะ เขาโปรดกูกะ ต่อกันมามันขึ้นมา เนี่ยหูตัวละกันนี่ เนี่ยหูตัวละกันนี่มันเหมือนกระจอกขนาดนั้นน่ะ เออ
ได้ละได้ละ
รอบนี้ห้ามเพิ่งกินเข้าหรอก ฝันไม่เถอะ เพิ่งกินเข้าหรอก
มาแล้วครับตัวใหญ่มากครับผม
ห้ามเหมือนย้อมชิงไปถามตั้งตั้งเหมือนจะแป้แล้วว่ะเดี๋ยวนะทำเดี๋ยว อีซก เก้าอี้ อ๋อถามเฮ้ยชิงอ่ะเราจะได้ก็หา เอาแล้วครับ
ทำเอานะครับ
ครับเอาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้บดไป ทำให้มันได้วิ่งกับรอบนะครับถ้าวิ่งกับรอบแล้วเอามาได้แล้วนะคือกี่นอกหน้ามันนะ
ทำเอามากันมาจุ้งกัน
ครับ ครับเอาหัวเข้าก่อนเลย
ทำของเขา มือเร็วผมหน่อยทำ
ดีแต่กำไปเลยครับ หัว
เอาหัวกันครับ
หัว เออ เอาละโอ้ทำ เฮ้ยทำ เอาหัวให้มันหัวเข้าแล้วเอาไข่หัวมันร้อยอ่ะตักมันหัวตักมันหัวร้อย
มา เขาโปรดกูกะ สำเร็จแล้วครับวันนี้
สำเร็จแล้วครับผม แล้วขอดำ
เดี๋ยวก่อน
อ้าว ใครผมไปจิ้มกัน
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผม
นี่ ไปแล้วครับผมนวลจันทร์นะครับ น่าจะ กี่กิโลนี่
ห้าโลได้ห้าโล
โลสี่โล
สี่ประมาณสี่โลถึงห้าโล
ได้วะ สี่โลห้าโลได้อยู่ห้าโล
เอาละครับผมลาบปลานวลจันทร์ครับผม มือลาบคนเดิมครับผม สลาเก้าประจำบ้านครับ แต่แต่ละ คนนี้ต้องคนนี้คนเดียวนะครับลาบปลา
ทำคนนี้พิมพ์แล้ว
วันนี้นะครับ หมาย จากที่เราสะสมกันมาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะครับ <laughs> สำเร็จผลแล้วครับวันนี้ครับผม ลาบนะครับผมเหมือนเดิมครับ ลาบป่านวลจันทร์นะครับผม
อีกา
<laughs> นี่ครับมือกล้องจำเป็นนะครับ <laughs> นี่มือกล้องจำเป็นเขานะครับผม
ต่างควบคุม
ครับผม ครับผม เป็นเมนูครับลาบครับแล้วก็ลาบปลาหนึ่งอย่างนะครับวันนี้นี่ครับ
ในงูแหม
ยำงูครับได้งูครับผมอ่านะ
ตอนนี้
คือ ยำงูสิงครับผม
เดี๋ยวบริษัทนะ
อันนี้ถามนะครับ มือสวิงวันนี้ครับ <laughs> นี่ครับมือกล้องเขาวันนี้วันนี้ที่ภารกิจนะครับปกติเป็นมือกล้องประจำตัวแล้วครับเนี่ยวันนี้ที่ภารกิจนะครับวันนี้มันรวมด้วยกันครับ มาด้วยกันทั้งอาทิตย์แล้วครับวันนี้เอาละครับผมเรามาติดตามคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณนะครับผม
ไปไปเลยนะ